โอ้ยน้ำปักเอง
พอดีฮอดเช้าตัวนี้บ่จัก
ลูกผู้ได้เปียกกระสางเด้อ
อืม ใช้แล้วใช้แล้ว
เออลูกผู้ได้เปียกกระสางเด้อ
เออ แห้งอยู่เด้อเนาะปะนางเนาะ ปลาสมผักแล้วก็ไข่กับปิ้งหมู เพราะว่าแม่นกินยามสวย ตอนเช้ากินข้าวแล้วบ่ปะนาง
โอ้ปั่นกินน้ำมัน นางปฏิเออพอเสร็จแล้วพออยู่เดินช่องใจขอบคุณ
โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อโดยมาพบพ่อกับน้องอาร์ตี้อีกแล้วพี่น้อง <laughs> พบพ่อมื้อนี้กับมาดินปะนางพี่น้องเอ้ยโหทางปะนางกะสบายดีเด้อ
โดยสบายดี
โดยมากะซื้อน้ำมาแล้วก็ซื้อของอยู่ของกินมาหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะมีน้ำมันน้ำแข็งกับน้ำส้ม เปลี่ยนเนาะแต่แต่ละมื้อก็ได้กินแต่เป๊ปซี่นะปะนาง
โดย
<laughs> เปลี่ยนน้ำกินพี่น้องเอ้ยก็มีน้ำแข็งเนาะซื้อมาตั้งแต่ทางมาพุ่นแหละโอ้น้ำแข็ง ตอนแรกคิดว่าเพิ่นสิบ่ได้มาพี่น้องเพราะว่าน้องเพิ่นคาเวียกมื้อนี้เนาะ ก็มีแนวกินนำ อันนี้ มีแนวกินสุกเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าสมผักแล้วก็ไข่กับปิ้งหมู เพราะว่าแม่นกินยามสวย ตอนเช้ากินข้าวแล้วบ่ปะนาง
โอ้ปั่นกินน้ำมัน น้ำลานกิน
อืมกินแล้วก็ ไอซุกพี่น้องเอาสบายดี
เอาไว้กินเที่ยง
สบายดี
เด้อ เจ้ากินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
กินแล้ว <laughs> คิดว่ายังเนาะก็กินพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
พอดีแหละปลาเมี่ยนตอนเที่ยง
อันปิ้งหมูกับลายปิ้งอยู่ มีสมผักแล้วก็ไข่ปิ้งน้ำ เอาปะนางไปหาเมียนไหมมาสิกิน <laughs> โดย
นี่เลยกระปู
เลยได้สิ
โดย เอาหอยไม่นั่นว่าปะนาง
เออหอยนี่แหละเดียวกับผม
หอยมันบ่เอาใส่กระติกดูได้น้ำแข็งนะอืมเม็ดกระปูนี่
เจอป้าที่ถอนบ่
อืมทางน้องสาวนะไปใช้ก็มีเวียกว่าเพิ่นค้าเวียก
เออนี่ ไปธุระมัน
อืมไปธุระ <laughs> น้ำแข็งกันซื้อมาหน่อยพออยู่บ่
มันอากาศมันร้อนเลย
บ่ บ่พอซื้อใหม่พี่น้อง
เมื่อวานนี่ก็หล่าอันไปซื้อน้ำมันน้ำแข็งให้แม่เพิ่น
อืม
พ่อแบ่งเพิ่น
เลย
พ่อ
เดี๋ยวนะ ไปถิ่มแล้วก็ไปจัก
สองถุงก็น้อยเดียวนะ <laughs> อ่ะ เปลี่ยนน้ำเนาะพี่น้องบางทีก็กินแต่เป๊ปซี่หลาย
เมื่อวานนี่บ่ได้มาวัน
จะเป็นอย่างวันนี่
พักผ่อน
พักผ่อน <laughs> เจ็บเอวคุดคุ้มมานั่งซองมือก็เลยเหรอเนาะเฮาว่ามันบ่ได้มีไดขนาดคุดซอยอะไรแต่เก่านี่ยังเขาได้มืออย่างแล้ว
เย็บแอวคุดคุม
ข้าอยู่ผลบกบืนอยู่เลย
แน่แต่ว่าเราบุกอยากให้มันแล้วไวแล้วเนาะคุ้มบักใหญ่นึงพี่น้อยเนาะ นั่งว่านี่ป้านั่งอยู่นั่นนี่แหละหนาแหมหมดเลย จอกน้ำจะไปใส่ จอกน้ำ
อยู่ในหากันนี่จะอยู่ใส่แม่ละละสิ
อื ม
ดอกน้ำไม่แข็งไม่คามันก็ไปธรรมดาแหละ
<laughs>
<laughs> ผู้ใดกินก็ถือไปเนาะ
น้ำอันนั้นล่ะบ่อันนี้หาน้ำอนามัยบ่
น้ำ
อืม ใส่บ่หลายมันจั่งนานเปื่อย
แม่
น้ำอนามัยพี่น้อง มันซื้อในโรงงานเลยแม่นบ่ปะนาง
แม่ซื้อเรื่องโรงงานเลยนะ
อ่า มีโรงงานพี่น้องใกล้เตาถ่านเนาะ
ถ้าเฮามีทางเฮาไปซื้อเฮาก็ได้ลดราคาทั้งหาพัน
แม่น
แต่แม่นเฮาบ่มีถัง
แต่ว่า
ง่อยแข้งเลยนะที
บ่แม่นมันมันมันบ่แม่นว่าทางเฮาแล้วมันแพงบ่หรือว่าจั่งใด
แม่น
อืม
เบิ่งนะอันนี้ จะเนอะคนสิเหยียบตะปูนี่
งัดออกก่อน
อืมเป็นไม่ใช่ เบิ่งเบิ่งร้านคอยหลินน้ำ
สูบรถมันจังอันจังใช้ไว
มันใส่แล้วใส่
ใช้เลย
ใส่กี่
อืมไวแท้ คือว่าแล้วเราใส่ไวเนาะ
มันใกล้มัน มันใกล้มือคนเดียวผู้ใดมากก็โยมผู้ใดมากก็
อืม
บ่ได้ซีมึงบ่
โยม
เอาไอ้หลอดก็มาวันนี้ปะนาง
มันเค็มหรือมันจาง
แมน มา
มาแล้ว
มาในจะม่วนน้ำไผบ้านนี่
ฮะ เมื่อวานนี้
แม่น
อ่านป้าเมื่อนำน้องทง บอลี่มาคำ
อ้าว
แต่บิดป้าเมื่อแล้วมันนี่พ่อบอลี่นำทางกลับมาอีก
อืม แล้วก็กลับมาอีก
แม่ ปีนข่าวโรเดอร์บ่ท่านได้ค้นออกมา มื้อนี้แหละก็สิได้เข่งอยู่ดอก หยัดหยัดไว้แน่นกระท่อมป้า
มานี่ก็มาอ้อมตะนาง
โดย อันน่ะ
หยัดไว้ในกระท่อมค่ะ
อันเพิ่นเทนะโซที่ได้ติเนาะได้บ่คือเอ็นลงแท้นะ ว่าเสาหัวน่ะปะนาง
มันหักได้หาป้าอันเอาปูนโอบไว้ยังสิอยู่บ่อยู่
อืม สิอยู่บ่เนาะ
บ่อยู่ก็บ่แล้วเขาก็เอาไม้ค้ำ
มันมันมันเกี่ยวกับอิหยังนำปะนางอันที่ว่า เฮาอันนั้นแหละมันหักนะมันเป็นหยัง
อันเล็กเล็กทางในมันบ่หลาย
อืม
พี่หำมันคะแนนมันมาตึงมาตึงทั้งพี่ก่อนอย่าพาอย่ายู่มันเมื่อแรกจึงเอาไม้ค้ำไม้ เอาน้ำปูนหยอดอีก พี่มามาเอาทั้ง
บอกอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมาบอกให้นอนอยู่
<laughs>
<laughs> ลูกชายบอกว่าอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
มาแล้วให้นอนอยู่ป้าก็อยู่เป็น
มันก็บ่ได้แล้วเนาะมามันนอนอยู่
มีอันเป็นไป
<laughs> เพิ่นเพิ่นเว้าแบบอันนั้นได้พี่น้องเอ้ยคือหมายความว่าบ่อยากให้แม่เฮ็ดเนาะก็บ่แม่นว่าอันนั้น ธรรมชาติธรรมชาติ
ลูกชายก็ เขาเมากันไปสั้นแหละผู้บูจักก็ว่าเขาให้
เลยเพิ่นบ่อยากให้เฮ็ดเด้เนาะเราเฮ็ดบ่เป็นซ้ำ
แม่น
ผู้หญิงพี่น้องเอ้ยสิว่าจั่งใด
มันอยู่ไปอยู่มาเฮากับบ่มีในเหตุเฮาก็เฮ็ดไปนะ
แม่น อืม กะแวะห้านเนาะพี่น้องมาก็คือแม่เพิ่นบอกนั่นแหละเนาะ
โดย
เงินกะปะนางก็เห็นนำกันอยู่พี่น้องไอ้ลีมอบให้มื้อนั่นแหละเพิ่นก็ว่าให้ซื้อของอยู่ของกินแต่ละมื้อปะนางอะเนาะ กะเปลี่ยนแนวกินพี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> กะมื้อนี้ก็ซื้อปิ้งหมูเพราะว่าว่านนี่กินลาบลาบทุกมื้อเนาะ
ลาบลงมา
<laughs> ลาบกับตำบักหุ่ง
เจ๊สิเจ๊สิกินยังน่ะ
อ่าจักสิกินอีหยัง ก็เปลี่ยนแนวอยู่แนวกินไป
ก็กันก็กันอยู่เด้อเดี๋ยวทางใน นี่มันค่าแว่ทางทางนี้ยกยกกระชนหนึ่งก่อนลูก
เบิ่งเบิ่งอันนี้เอ้ากู เบิ่งไปเบิ่งสาวก่อนบาดหนึง อืม นี่พี่น้องเนาะ เจ้าว่าบ่นางถอกใส่นี่
แมน
อืม
มันเรือของป้าป้าอันเรือของป้าบนป้าแล้วก็เลยมาถอกใส่
โดยมันฮักพี่น้องเอ้ยโหอันนี้เนาะคือว่าแหละ
ยังอยู่อยู่เด้อ
มันอ่อนนี่ อันนี้ก็ล่มเลยวานนี่ <laughs> เพิ่นก็ใส่อันนี้ใหม่
อันอันใส่รักใหม่แล้ว
อืมเห็ดใส่รักใหม่เรียบร้อย เวลาได้เป็นคนเห็ดให้นี่
แม่นก็
แม่น
สั่งร้อยสั่งร้อย
มันอยากกิ่วแต่กิ่วกิ่วอะไรอันนี้นะ อ๋อจะเอาอันเอาข้าวเมียนั่นนี่มาวานนี่
ถามชื่อกัน
ก็แม่นแล้ววานนี่
ตัวนี้คือสั่นวะ
แม่นเอามาตื่มมาแถมใส่บ่
มาเมื่อวานในสามสาม
ตัวนี้คือสั่นแท้
อืม เพิ่นเอาหยัดข้าวเมียนนี่น้องอย่ามันเสียแม่นอยู่น้องเนาะ
เข้าบ่า
ชอบกูหน่อยแท้
เป็นห้องนี้
เนี่ยอนาคตต่อไปผมซื้อรถตัวนี้ละ
<laughs> เออซื้ออันนั้นหารถจักรขี่ให้มันได้ก่อน
ทันทันไปก่อนเลยเต้
อืม
เอารุ่นฝนตกผมเปียกว่ะ อ้อมหัวสวยอ้ายตีละตีมันนี่
อ๋อบ่เป็น ยืนเบิ่ง
ครับสวยอ้ายก็ได้
คิดว่าให้ยืนเบิ่ง
เล็กแล้ว
เจ้าก็บ่นุ่งเสื้อแขนยาวเนาะใส่เพิ่นใส่หมวกโอ้ยเขาเห็นเขาก็หัวแหละ
ลืมเลย
<laughs> บ่ได้เอ้ย ลูกเจ้าก็ได้
เฮ้ยฉันตรง
อันใส่ใส่แต่หมวกบัดเสื้อแขนยาวบ่ใส่
ทั้งอิดทั้งทนสิ
อืม เด้นี่ต้นตะไคร้เจ้านี่ฮดปะนางไอ้บัดตอนก่อนสิเมื่อนะ
อืมโฮดละเมื่อวานก็โฮดแล้วกับเมื่อ
ห้ามนะเด้นี่ อืม ไอ้ดีมาค่ำเมื่อวานนี่ห้าโมงบ่
อืมหาโมงไหมมาวัน
เพื่อเราเฮ็ดเวียกเราแล้วเนาะ
นี่คือมันเล็กหน่อย
หลักเสาหัวบ่ทางนั้น ไอ้หลอดพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อ
เหมือนกัน
<laughs> มามาขี่รถไทยประมาณจ้ะนะ
อ่า
โอ้
เขาเป็นแอดเขา
<laughs>
ข้าวเห็ดทั้งคนแรกแล้วมาทั้งพี่เด้อ จองโตอยู่เด้อ
มาซอยปะนางแหน่มันจังแล้วไว
ความไปความมาได้อค่ะ
ไปพอดีครับ
คนผู้เดียว
โจ้
คนผู้เดียวขามไปขามมาเนาะ
มีแต่ผู้หญิงเนาะมันก็เฮ็ดบ่ได้แล้วบ่แม่นแค่ผู้หญิง
คนผู้เดียวขามไปขามมาอยู่
ผู้ชายแล้วจังแล้วไวเนาะ สองคนก็แล้วแล้วมือหนึ่ง
นั่นแหละมือใดอันลูกชายบ่ได้มากับผู้นี้แหละครับรถไถนะ
อืมแบบว่าเพิ่นเป็นซูเปอร์เนาะ
แม่นกลับมาบ่ได้เลยเนาะบ่มีเสเฟอร์กะ
โดย ว่าอะไรพี่น้องว่านี่ก็เฮ็ดซอยกันก็ยังบ่เห็นบ่เห็นสำเร็จสามคนก็ได้
<laughs> สาวฮักก็ถึกอยู่ติ
อ่ะ
มาทำลาย
มี มีแต่ทำลายหั้นแหละบ่ได้เฮ็ดให้มันแล้ว
มาทำลายวะ
<laughs> เพราะว่าบ่ฮู้จักหยังเลย ถ้าอัน เจิดมาวานนี่จักว่าไปฮอดชุดปู่บ่จักเฮาว่า
ก็บอกอยู่บ้านน่ะ บ่เฮ็ดเด้อเนี่ยมันหนักนะ
อืมบอกว่าบ่ให้เฮ็ดให้เฮ็ดเนาะซ้ำซ้ำบอกให้เฮ็ดติ <laughs> อืม
เหตุได้ได้แล้วเนาะ
ถ้าบ่เฮ็ดมันก็บ่แล้ว
ก็บ่ได้ก็ลักเดียวก็ยังบ่ได้ซั่น
ลักเดียวก็หักซ้ำเนาะ
ยังบ่ได้ไปครับลักเดียวเลย ตอนนั้นก็อยู่ในนี้
เออ
ตอนนั้นนะ
วันนี้ก็ยังอยู่นี่นี่อยู่
มันสุดอยู่ใน <laughs> ลักเดียวยังบ่ได้ไปเลย
ป้าแต่งได้เป็นคนลงมือก่อนวันนี้ เนาะอันเพิ่นเฮ็ดก่อนหมู่ จับนำซื่อๆอันนี้เราเฮ็ดบ่เป็น
เพิ่นได้เป็นหัวหน้าวันเนาะ
<laughs> แม่นคิดว่าเราก็เฮ็ดเป็นเราก็เลยจับนำเรา แต่เราก็บ่เป็นดอก
บอกแกคนที่
มายามเช้าพี่น้อยมาก็คิดตอนแรกว่าคิดว่าเพิ่นอยู่เตาถ่านเนาะมาก็แวะเตาถ่านอีกโดน บัดนี้กลับไปกลับมา มันแห้งแล้วติอันนี้แม่นบ่
โอ้
อืม
ก็ใส่เล็กหน่อยพอ
สงสัยผู้บ่าวใหญ่บ่ทันได้ตื่นแต่นอนเนาะ
ไผ
น้องพง
อืม ตื่นแล้วติ
เมื่อวานนี้ดึงป่าสิลงอันลงหลุมนำกัน ดึงเอากันเลย
อืม อาจจะคือเห็นจะคือทัก อันนี้ จะคือต่ออันนี้
เสือกคนเด้
อืม
มัดให้เพิ่นทั้งพุ่นเอาดึงทั้งพี่หั่นเด้
เดี๋ยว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 
<laughs> มื้อนี้คือฮ้อนไวแท้เนาะ
เฮ้ย
คือว่าหากอันนี้
พอแล้วเดี๋ยวรอด เออ เออได้แล้วจะดึงแห้งได้ของไม้นะ จะดึงแห้งไหมได้ เออกดแทกเอาแล้ว กดแทกก็จึงตอกลง
ตอกให้แน่นได้ละมือแล้วคนนั้นดึงคนนั้นพุดไปเท่าไหร่
อืม มันหักเท่านี้ใช้ได้บ่เจอนี่
ได้
อืม
เอาไม้มาค้ำได้ตำหลัง
ว่ามีห้อยไม่ไก่เลย
คือบ่โทรเอาอัน ไอ้ธงจะมาซอย <laughs> เอาโทรเอาน้องจะมาดึงซอย ตื่นแล้วติสวยแล้วปานดังว่ายังบ่ทันลุก <laughs> อันลุกแล้วแต่ว่ายังบ่ทันย่างมาบ่
แม่นแล้ว ขอบ่ฮู้ ลงมือได้
หลอกมาเห็นยังหัวมันเป็นแบบนี้
ได้บ่โอ้โหติงเลย
ทาสีดวงทาสีใส่น้ำเด้อ ทาสีใส่น้ำ สีกันแล้ว ลูกน้ำไงได้
ได้บ่เจิด
พอใส่ได้
บางเด้วานนี่ก็ตึกศึกษาสามคนยังบ่ได้เฮาย่อ <laughs> อ้าเขียนยังหัวเด้ มีแต่เฮ็ดให้สาวฮักหั้นแหละ
หัวคนกันอีก
ใครแต่บ่แม่นเฮาเป็นคนลงมือ <laughs> อ้า
เช้าหักเรามีปัญญาเอาขึ้นนี่วะ
อืม
มันแห้งแล้วก็นุ่ง โอ้ยน้ำปักเอง
พอดีฮอดเช้าตัวนี้บ่จัก
เบิ้งไปอัดอันไปอัดกอกน้ำกันนะผู้นี้ขึ้นมึนเถอะว่า เอาแค่ไปไปโยกน้ำ
มากมากไหมอันนี้
แม่น
ดึงออกได้บ่
เออตัวเขาเท
อันนี้นะ
เออ จับออกเลย
เฮ้ย
จับรถ
บ่ทับเขาบ่
บ่ฮักหรอก
อันนี้นะวะ
เอาไม้ตัวนี้ค้ำเนี่ยนะค้ำเสา
อืม
ค้ำหัว
อัพ
ไปไป นี่มาตีตีย่าง
เดี๋ยวสิเอา
ค้ำปลายหัวนี่
นี่
เจ้า
ได้บ่ เบิ่งไปเบิ่งอันนี้ก่อน มานั่งอย่าเผาอัดอย่าเผา สูบไปเฮาเบิ่งก่อน ว่ามันใสบ่ สูบสูบ
อ่ะลิ้นจ้ะเอา <laughs> ลูกผู้ได้เปียกกระสางเด้อ
อืม ใสแล้วใสแล้ว
เออลูกผู้ได้เปียกกระสางเด้อ
เออ แห้งอยู่ด้วยเนาะปะนางเนาะ อ่ะบ่ได้อันนั้นบ่ เออมันบ่ขึ้นเนาะ
มันไม่ได้ดันไปออกไปลูกไป
คักแล้วพี่น้อยบัดนี้ น้ำก็ใสเลย ตึบตึบ เรียบร้อยแล้วเห็น ขนาดว่านี่บักโดนๆนึงยังบ่ได้ซำนี้ <laughs> เฮาอยากฮู้ว่าแห้งเลยมามาแต่งผ้าเฮ็ด จังไดจังไดก็เฮ็ดบ่ได้
ผู้หนึ่งเห็ดเป็นเนาะผู้หนึ่งเห็ด
<laughs> คนเฮ็ดบ่เป็นกับคนเฮ็ดเป็นเนาะ
มันต่างกันบ่
มันต่างกัน
มันคือคนละยี่ห้อเนาะ
มันดึงมันเลย อ้าวพอนางตัวนี้มันสิมันสิเทิงพุ่นอยู่บ่เทิงเสาตัวนี้อยู่บ่
มาต่อ
ต่อก็ได้บ่ อ๋อเฮาอันเอาตะนางตัวใหม่มาต่อเนาะ
มันมีผลมันอยู่นะ แต่ละก้อนแต่ละก้อนมันก็ต่อ
อืม
แล้วเสียมนะ
เรียบร้อย
เอาที่เก็บเสื้อเอานี่
<laughs>
แต่คะแนนมัน มันห่างมันได้เข้ากับกินเขา
ค่ะอยู่ดอกแบบนี้เนาะนางแบกเขาบ่ได้ น้ำมักจับเนาะเขาได้แล้วดาวเห็ดอันห่าง
แม่นบ่
อืม
อันคนยังเข้าบ่ได้เลย
ฮ้อนค่ะเลย <laughs>
อันบกบกวมตัวนี้ได้ไหมลูกเอาเอามาอันมาตักเส้น หยกมาตัก
ว้าว
กวมเลยเนาะ
มื้อนี้ก็อาจจะได้หลายอยู่ดอกพี่น้องเนาะโห หาก็ฮอดนั่นแต่ว่ามันยังบ่ทันอันนั้นบ่แล้วปานใดเนาะ
ออก ทอดออกบ่แล้ว
อืม
กวม โอ้อย่าถามวัน
เดี๋ยวน้องราตรีก็สิขอจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่นาทีจับเลยจับบอก
เพราะว่ามื้อนี้ก็มายามเช้าหน่อยหนึ่งเนาะสวยเติบเลยแหละ
บ่ให้ออกคอมเมนต์อีกนะ
<laughs> มาก็คิดว่าป้านางอยู่เตาถ่านตอนแรกแต่ว่าเพิ่นก็มาฮอดดินใหม่แล้วเนาะ
เจ้ากับความ
เดี๋ยวก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้ก็
ต่อไปเล็กน้อยเขาก็ปรากฏออก
ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่รับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้อง
ไปเล็กน้อยปลดออกไล่มาตนา
โดยจากคลิปนี้ไปแล้วเนาะสบายดีสบายดี
ไป